พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณัง
ครับเรายังคงอยู่กันที่ชมรมพระเครื่องพระประแดงครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องราวนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับในช่วงนี้นะครับขอฝากหนึ่งข่าวสำคัญนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของกลุ่มมิจฉาชีพที่แอบแฝงนะครับใช้ชื่อรายการของเราติดต่อไปยังคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นรายบุคคลก็ดีชมรมก็ดีทางวัดก็ดีนะครับเพื่อขอถ่ายทำรายการและมีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายล่วงหน้านะครับเป็นจำนวนเงินไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ตามนะครับรายการของเรานั้นไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับขอบอกไว้เลยนะครับว่านั่นคือกลุ่มมิจฉาชีพนะครับยังไงคุณผู้ชมฝากข่าวนี้ก็ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับหากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยประการใดนะครับหรือว่าเคยโดนกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้ทำการติดต่อเข้าไปสามารถโทรศัพท์มาพูดคุยกับทีมงานของเราได้นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านที่เรียกได้ว่าเป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีครับคุณเต๋าคูณห้าเก้าครับสวัสดีครับพี่เต๋าครับ
สวัสดีครับ
แหมพบเจอกันเป็นครั้งที่สองครับพี่เต๋าก่อนที่เราจะเริ่มพูดคุยกันถึงเรื่องราวของเอ่อพระที่เรียกได้ว่าวันนี้พี่เต๋าเตรียมไว้คือมีหลวงพ่อคูณ
ยินดีครับ ครับ
นะครับเหรียญทรงผนวด
ครับ
นะครับและนี่ครับ
อาจารย์คลึ้มวัดคลองสวน
อาจารย์ครึ้มเอาละครับก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องราวของสี่องค์นี้ขอถามถึงตอนนี้ก่อนเป็นไงบ้างความกระแสที่นี่คึกคักตลาดเป็นไงบ้าง
ครับผม ครับ อืม ตลาดที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ
ก็มีการ
ขยับขยายโอ้โห
ขยับขยายขึ้นอย่างที่เห็นนะครับมาครั้งที่แล้วก็ยังไม่มี
ครับ ครับ
ห้อง
ครับอืม
นะครับ ช่วงนี้ก็มีการทำห้องเพิ่มนะครับแล้วก็เอ่อมีโครงการว่าต่อไปก็จะพัฒนารูปแบบไปสู่ห้องติดแอร์อีก
ครับ อืม ครับผม
หลายๆห้อง
แล้วก็ขยายพื้นที่เพิ่มมากขึ้น
นะครับ ขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นครับ
ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นั่นคือหมายความว่ามีคนมาที่นี่เยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมเป็นไงพี่ตอนที่เข้ามาร่วมจอยที่นี่ครั้งแรกคิดไหมว่าจะใหญ่โตขนาดนี้
อืม อืมในความคาดหวังต้องคาดหวังอยู่แล้วครับเพราะว่าเราก็อยากให้ชมรมพระเครื่องพระประแดงอาเขตแห่งนี้ก็เป็นที่ใช่เชิดหน้าชูตาของคนในพื้นที่นะครับจะได้มีผลส่งไปถึง
อืม ครับผม ครับ เติบโต ครับ อืม ครับ อืม
อ่าคนอื่นๆด้วยไม่ใช่เฉพาะคนที่อยู่ในวงการพระเครื่อง
ครับ ครับ
นะครับคนที่เป็นวงการค้าขายอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่อยู่ใกล้ๆนะครับพ่อค้าแม่ขายที่มาขายของกันใช่ครับใช่ครับ
อืม ครับผม ครับร้านอาหารตามสั่งอะไรก็ตามแต่ได้รับประโยชน์ไปตามๆกัน
ใช่ครับใช่ครับอ่าก็เหมือนกับว่าโตไปด้วยกัน
ครับ ครับผมเขาบอกว่ารับประกันความแท้ตามหลักมาตรฐานสากลหลักมาตรฐานสากลในการรับประกันนี่คืออะไรบ้าง
ถ้าพูดถึงอ่าหลักเกณฑ์มันจะค่อนข้างที่จะไม่ไม่เหมือนเหมือนกันคือจะไม่ตรงกันทุกๆที่แต่โดยมาตรฐานมันจะเป็นหนึ่งประกันความพอใจก่อน
ครับ อ๋อ ครับ อ่า
นะครับว่าพอใจกี่วัน นะครับอย่างเช่นประกันความพอใจเจ็ดวัน
หมายความว่าไงฮะ ครับผม
สมมุติว่าประกันความพอใจเจ็ดวันนี่ก็คืออ่าถ้ารับพระไปแล้วเช่าพระไปแล้วบูชาไปแล้ว
อืม บูชาไปแล้วครับผม ครับ
ภายในเจ็ดวันเนี่ยสามารถมาคืนได้โดยไม่มีเงื่อนไข
ฮะ ไม่ว่าอยู่ดีๆผมผมเปลี่ยนแล้วผมไม่ชอบแล้ว
ครับใช่ใช่ใช่บางที่ก็จะเจ็ดบางที่ก็จะสิบห้าบางที่ก็จะหนึ่งเดือน
คืน อืม อืมแล้วแต่อันนี้
นะครับ แล้วหลังจากกำหนดของการรับประกันความพอใจแล้ว
ฮะพ้นเจ็ดวันไปแล้ว
ก็คือ จะเป็นการรับประกันเช่าคืน
ครับผม
นะครับในสัดส่วนเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนใหญ่ก็คือ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เช่นบูชาไป หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
นะครับเอามา
ครับ
ปล่อยคืนกับทางร้านทางร้านก็จะรับเช่าคืนในมูลค่า
ครับ
แปดพัน บาท
ครับผมอืม
นะครับ แล้วข้อสุดท้ายก็คือการรับประกันความแท้
ครับ
นะครับก็คือความแท้ตามมาตรฐานสากล
ครับ ครับ
ก็คือหลักใหญ่ที่ใช้ในการพิจารณาเก๊แท้กันในวงการกลางนะครับอันนี้จะเงื่อนไขจะตลอดชีพเหมือนเหมือนกันนะครับอันนี้คือคือเป็นหลักมาตรฐานที่ใช้อยู่ก็คือสามข้อความพอใจ
อืม ครับผมครับ โอ้โฮ นี่ ครับ อา ครับ
นะครับการเช่าคืน
ครับผม
นะครับแล้วก็รับประกันแท้
ความแท้ ครับเอาละครับพี่เต๋าครับ
อืม
วันนี้เรามาเริ่มกันที่เหรียญทรงผนวดก่อนเลย
ได้เลยครับ
นะครับ ขออนุญาตนะครับ
อ่าครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับ
เอ่อวันนี้ที่เอาทรงผนวดมาให้ดูเพราะว่าจริงๆแล้วพอเข้ามาในวงการพระเครื่องเนี่ยครั้งแรกเลยรุ่นแรกเลยวัตถุมงคลแรกเลยที่ทำการศึกษาก็คือรุ่นนี้แหละครับ
ครับ ครับ ครับผมอืม
นะครับอืม
ตอนนั้นศึกษาอะไรบ้างครับพี่เต๋า เกี่ยวกับ
ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของประวัติการจัดสร้างนะครับศึกษา
อืมเป็นไงบ้างครับประวัติการจัดสร้าง
เออจริงๆเหรียญเนี้ยมันจะมีสองส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งเป็นเหรียญที่ระลึก
ครับ
และส่วนหนึ่งเป็นวัตถุมงคล
ครับ ที่ผมถืออยู่คือ
มันเป็นทั้งสองอย่าง
อ๋อเป็นทั้งสองอย่างครับผม
ครับ หลายคนไม่รู้ว่าเหรียญนี้คือเหรียญที่ระลึก
ครับ
นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สร้างเนื่องในโอกาสในหลวงเรานะครับมีพระชนมายุเสมอพระบิดา
ครับ ครับ
อันนี้เป็นประเพณีปฏิบัตินะครับก็คือเมื่อเมื่อพระชนมายุมาถึง
อืม ครับ
นะครับเสมอพระบิดาก็จะมีการ
ครับ
จัดสร้างนะครับสิ่งของที่ระลึกนะครับไว้ก็คือได้จัดสร้างเหรียญนี้ขึ้นมา
อืม ครับ ครับผม
และรายได้นะครับจากการจัดสร้างเหรียญนี้นะครับก็นำไปบูรณะ
ครับ ครับ
องค์พระเจดีย์ที่วัดบวรนิเวศวิหาร
อืม นี่
นะครับอันนี้ก็จะเป็นสองอย่าง
ครับผม ครับ
สาเหตุที่ศึกษารุ่นนี้เป็นรุ่นแรกก็เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยมีความเคารพและศรัทธา
ครับ
ในหลวงเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เลยมองหาแรงจูงใจที่จะมาศึกษาและอย่างรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ข้อมูลในการศึกศึกษาเนี่ยค่อนข้างจะหายากนะครับแล้วก็รุ่นนี้มีทั้งพระแท้พระเสริมพระเก๊
ครับผม อืม ครับ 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 อืม
นะครับมีทั้งเนื้อทองแดงเนื้อทองเหลืองเนื้ออัลปาก้า
ครับ ครับ
เนื้อเงินเนื้อทองคำ
ครับ
มีทั้งกระไหล่ทองกระไหล่เงินกระไหล่นาค
อื้อฮือ ครับ
นะครับมันมีความแตกต่าง
เยอะมาก
เยอะมากครับมีทั้งบล็อกธรรมดา
ครับ ครับ
นะครับบล็อกเจดีย์เต็ม
ครับ
นะครับบล็อกเจดีย์เต็มหน้าเว้าหลังเว้านะครับ
อื้อฮือ ครับ
รายละเอียดค่อนข้างเยอะ
ณตอนนั้น ย้อนกลับไปตอนที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้บูชาไว้เป็นสิริมงคลเนี่ย ต้องไปทำการจองที่ไหนยังไงครับ
ครับ อืมข้อมูลในส่วนนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยทราบแน่ชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นปี
ครับ อ๋อครับ
สองพันห้าร้อยแปด
ครับผมอืมอืมครับ
นะครับอืมนะครับ
เรียกได้ว่านานมากเลยทีเดียวเอาละครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่น่าเก็บสะสม
นานมากครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับต่อไปครับ นี่ครับ
อ่าเหรียญนี้เป็นเหรียญอาจารย์คลึ้ม
ครับผม
วัดคลองสวน
ครับ
นะครับอ่าพื้นที่เรียกเหรียญหน้ายักษ์
ครับ
นะครับจัดเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านในรูปแบบเหรียญพระสงฆ์
ครับ
นะครับสำหรับเหรียญพระพุทธนะครับก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยเจ็ด
ครับผม
นะครับเหรียญรุ่นนี้ก็มีการสร้างประมาณ
ครับ
สามพัน เหรียญ
ครับ
นะครับแล้วก็มีตอกโค้ด
ครับ
นะครับด้านบนศีรษะหลวงพ่ออยู่ ไม่มากนะครับจำนวนไม่มากนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญมีโค้ด
อ่า ครับ นี่คือ ครับผมนี่คือมีโค้ดสบายใจได้นะฮะศึกษาได้
นะครับแล้วก็สภาพ สมบูรณ์สวยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับต่อไปเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับแหมเวลาเราน้อยครับพี่
ครับ ครับผมได้ครับ
นะฮะเป็นยังไงบ้างฮะ
เอ่อเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นชนะมารเนื้อนวโลหะ
ครับผม ครับ
นะครับมีความพิเศษตรงที่เป็นเหรียญที่ต่อโค้ดรวมโค้ดที่ใช้ในการจัดสร้างรุ่นนี้ไว้ทั้งหมดบนด้านหน้าเหรียญ
ครับ โอ้โห ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นบล็อกทองคำ
ทั้งหมดกี่กี่กี่ตัวฮะโค้ด
อ่าโค้ดทั้งหมดห้าตัวครับ
สี่ตัวห้าตัวหนึ่งสองสามสี่อีกตัวตรงกลางตรงบริเวณสังคติห้าอืม
ครับผม และตรงกลาง ครับผม ครับ ขาห้าครับเอ่อเหรียญนี้เป็นเหรียญที่หายากมาก
ครับ ครับ
นะครับเนื่องจากเป็นบล็อกทองคำก็คือเหรียญที่รวมโค้ดในเนื้อนวะเนี่ยมีทั้งหมดสามสิบแปดเหรียญ
ครับ
ในสามสิบแปดเหรียญเนี่ยมีบล็อกทองคำอยู่คาดการณ์ว่าประมาณสิบห้าเหรียญ
เท่านั้นเอง
เท่านั้นครับ
ครับ
โอเคครับ
อืม นี่ต่อไปครับ
เอ่อเหรียญนี้เป็นรุ่นที่สร้างเมื่อปีห้าสามปลายปีก็คือห้าธันวาห้าสาม
โอ้โห ครับ ครับ
นะครับเป็นเหรียญพระใหม่ที่มาแรงมากๆในประวัติศาสตร์วงการพระ
ครับ
นะครับเหรียญเนื้อทองแดงธรรมดาธรรมดา
ที่ผมถืออยู่ตอนนี้หรือเปล่าฮะ
เอ่อถ้าเป็นเนื้อทองแดงธรรมดานะครับออกจากวัดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับผม ณตอนนั้น
ณตอนนั้นนะครับ
ครับ
ณวันนี้เนี่ยนะครับ ราคาประมาณ สามพัน กว่า
โอ้โห
นะครับนะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็เหรียญพิเศษอย่างเช่นหลังแบบที่สร้างเก้าสิบเก้าเหรียญออกจากวัดไม่ถึงพันนะครับ
ครับ
ราคาตอนนี้ สองหมื่น กว่า
อือหือ
นะครับสำหรับเหรียญที่ให้ดูวันนี้นะครับเป็นเหรียญที่เรียกว่าเหรียญรวมโค้ด
ครับ นะกำลังจะพูดนะ
นะครับคล้ายๆกับชนะชนะมารตะกี้โค้ดเยอะมากครับเอ่อเป็นเหรียญที่สร้างสิบเหรียญ
สารพัดโค้ดเลยครับผมครับ ครับผม
ครับสร้างเพียงสิบเหรียญ
อืม
นะครับก็หาดูได้ยาก
โอ้โหนี่นะฮะ
นะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะมาขอดูเป็นเป็นบุญตาหรือเป็นอะไรก็ตามแต่เป็นข้อมูลหรืออะไรก็ตามแต่มาดูได้ที่ร้านพี่เต๋า
ได้ครับ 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 ได้ครับได้ ครับผมยินดี
พี่เต๋าอยู่วันไหนบ้างฮะ
หลักๆก็คือวันจันทร์วันพุธและวันเสาร์
เสาร์วันอื่นแต่ว่าพระอังคารพฤหัสก็มีมาบ้าง
นะครับ มีครับมีครับ
แต่ถ้าเอาชัวร์เนี่ยจันทร์
จันทร์พุธเสาร์ครับ
พุธเสาร์แน่นอนเจอแน่นอน
ครับผมแน่นอนครับผม
มาขอดูไม่ต้องเช่าก็ได้
ได้ครับยินดี
ครับผมสัญญานะฮะสัญญาเอาละครับแหมคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่อยากจะมาดูนะครับเหรียญหายากพวกนี้คือมาดูเอาไว้เอาไว้ศึกษาเอาไว้เป็นความรู้นะครับสามารถมาดูได้ที่ร้านพี่เต๋านะครับวันนี้
นะครับครับสัญญาครับ อ่า ครับ ได้ครับ ได้ครับ ครับแล้วก็มีติดไม้ติดมือมาให้ช่วยพิจารณาก็ยินดีครับ
ครับ ครับผมนี่อันนี้ยืนยันนะคือหลายๆคนเนี่ย
ได้ครับ
มักจะเขียนจดหมายเข้ามาว่าเนี่ยบอกว่าจะช่วยดูไปแต่พอไปถึงแล้วไม่ค่อยดูแต่พี่เต๋าสัญญาว่าดูให้นะ
ครับ ครับ
ด้วยความเต็มใจ
เต็มใจครับ
ครับผม
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นด้วยครับ
อืม ครับผมวันนี้นะฮะขอบพระคุณพี่เต๋ามากๆเลยที่มาแบ่งปันความรู้ต่างๆนะครับให้กับคุณผู้ชมขอบคุณมากครับ
ครับผม ได้ครับ ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับเราจะไปดูร้านไหนนั้นติดตามชมกันได้ครับพักสักครู่เดียวครับ
อ่าบล็อกนิยมมีเล็บ
ครับ
หลังเลขหนึ่ง
ครับ
อ่าสร้างปีหนึ่งสองครับผม
ครับสร้างในวโรกาสอะไรฮะ
อ่าอาจารย์นำอ่าสร้างให้ที่วัดอ่าฉลองครับผม
ครับผมอืมนะฮะ
ครับ
ของปลอมมียังตอนนี้
เยอะครับก็มีมีครับคือลักษณะของการปลอมอะไรก็มี
จริงนะฮะ
แต่ส่วนมากจะน้อยรุ่นนี้เหมือนแต่ว่าส่วนมากจะไม่ค่อยเจอเดิมๆจะเจอบางบางองค์ก็จะเป็นผิวล้างบ้าง
เหมือนไหม ครับ
ทำน้ำทองมาใหม่บ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับผมอืมดูดูดูง่ายไหมพี่
ครับแต่พระองค์นี้ดูง่ายมาก
ครับผมอ่านะฮะมีจุดตายไหมที่ตรงเนี้ยชี้ขาดได้เลยว่าโชะของแท้แน่นอน
ครับ จุดก็คือ ก็คือดูความคมชัดขององค์พระนะฮะแล้วตัวหนังสือแม่พิมพ์
ครับ อ่า ครับผม
เส้นสังกติต่างๆแล้วน้ำทองเดิมๆอย่าขัดอย่าขัดด้านหลังจะเห็นชัดเจนมากครับการจับพระบางครั้งบางครั้ง
อืม ครับผม
คนที่ไม่มีความรู้ตรงนี้มาจับพระคือการจับพระบางคนไปโดนโดนด้านหน้าองค์พระ
ครับ ครับ ครับ
มือไปโดนจมูกของเขาการจับก็คือถ้าพระเป็นเหรียญเราควรจะมีการหยิบจับจากขอบแล้วมีพลิกขึ้นมาการดูอะไรเงี้ย
อา ข้างขอบ ครับ ครับ
เราต้องรู้จักถนอมแล้วเก็บ
ครับ
พยายามอย่าให้ตกแล้วก็อย่าให้เสียดสีกันระหว่างเหรียญ
อืม ครับ
เราต้องมีการจัดวางในกล่องให้เรียบร้อยครับ
อืม
พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา